สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นติดสติกเกอร์กันรอยแก้มข้างของคลิกโมเดลรุ่นคศสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะคะ ชิ้นงานตัวนี้นะคะ อุปกรณ์จะมีน้ำผสมน้ำยาล้างจาน น้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผล ตัวรีดนะคะ ผ้าเช็ดรถนะคะ แล้วก็ไดร์เป่าร้อน ขั้นตอนแรกก่อนการติดตั้งนะคะ การทำความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งนะคะ ทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างจานได้เลยนะคะ ล้างคราบแว็กคราบมันออกนะคะ ล้างมือเราให้สะอาดนะคะ อย่าใช้น้ำยาที่ผสมแว็กล้างนะคะ การติดสติกเกอร์ถ้าเกิดว่าโดนคราบแว็กสติกเกอร์จะติดไม่อยู่นะคะ ตัวนี้เราจะไม่ได้ทำความสะอาดให้ดูนะ เวลาเราทำความสะอาดก็คือล้างรถไปเลยนะคะ ทำโดยรอบไปเลย จากนั้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มติดตั้งกันเลยนะ ใช้น้ำผสมน้ำยาล้างจาน ใช้เพื่อให้กาวยังไม่ติดนะคะ เพื่อให้เราวางชิ้นงานได้ง่ายเราก็จัดทรงเลยนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ มันจะไม่เกินขอบ จะอยู่ผิวหน้า พอเราจัดทรงเรียบร้อยนะคะ เราจะใช้น้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผล ล้างน้ำยาล้างจานออกเพื่อให้กาวติดนะคะ ถ้าหากไม่มีแอลกอฮอล์ล้างแผลจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้สิ่งที่ต่างกันก็คือน้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลจะทำให้กาวดูดได้ดีกว่านะคะ เพียงแต่ว่าถ้าไม่มีก็จะเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวก็ได้นะคะ อันนี้คือล้างน้ำยาล้างจานออกนะคะ แล้วเราก็รีดน้ำ ถ้าเกิดสั่งมาเป็นแบบวัสดุเงานะคะ ก็แนะนำว่าให้เอาตัวรีดหุ้มผ้าเช็ดรถนะคะ แล้วรีดมันจะตัวผ้าผ้าเปียกน้ำก็จะทำให้เวลารีดไม่หนืดนะคะ แต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตัวด้านอ่ะ คือเวลาเรารีดอ่ะ มันจะลื่นไปอยู่แล้วนะคะ เนี่ยอันเนี้ยก็คือยังไม่ติดนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำยาล้างจาน แต่ในส่วนที่เป็นน้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลคือติดหนึบแล้วนะคะ เนี่ยเราก็ล้างน้ำยาล้างจานออก ค่อยๆเก็บงานนะคะ ตัวกาวยังเปียกอยู่นะคะ ทีเนี้ยเวลาเราติดตั้งเนี่ยชุดหนึ่งเนี่ยมันจะได้สองฝั่ง พอเราติดฝั่งนี้เสร็จนะคะ เราก็ไปติดอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่อยมาเก็บงานฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ตรงเนี้ยมันยังไม่ติดนะคะปลาย เราก็ต้องใช้ไดร์ร้อนนะคะ เป่าฟิล์มให้มันนุ่ม แล้วก็แล้วก็รีดเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็ใช้น้ำใช้น้ำได้เลยนะคะ ตามความถนัดแต่อันนี้เดี๋ยวเราจะเป็นติดแบบนี้ไปเลย ติดสด ก็ยังมีเปียกน้ำอยู่นะเนี่ย ก็ยังเปียกน้ำอ่าเราติดอีกฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ฝั่งนี้เราก็จะเริ่มเก็บงานนะคะ เวลาเราเก็บงานนะคะ เราก็ต้องใจเย็นนะคะ เก็บอย่างละเอียดนะ ค่อยๆดูทีละจุดนะคะ เราก็สลับฝั่งไปเก็บฝั่งนั้นนะคะ แล้วก็มาดูอีกรอบนึงนะคะ สลับไปสลับมาสัก สองสาม รอบนะคะ แล้วก็เช็คให้แน่ใจว่าทุกจุดเราติดแน่นดีแล้วนะคะ เมื่อเราเก็บงานเสร็จทั้งสองฝั่งนะคะ งดล้างอัดฉีดเป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ ในช่วง เจ็ด วันนี้เราก็คอยเช็คงานหมั่นดูนะคะว่ามีตรงไหนปีเปิดไหมนะคะ ส่วนขอบนะคะ เราก็ใช้น้ำผสมแอลกอฮอล์นะคะ ล้างขอบเพื่อล้างคราบน้ำยาล้างจานแล้วก็เก็บงานนะคะ ให้ขอบติดสนิทนะคะ โดยเฉพาะด้านหน้านะ มันจะต้องโต้ลม จะต้องติดให้สนิทก่อนที่จะใช้งานนะคะ